สวัสดีครับเนี่ยตอนนี้ก็กลับมาอยู่กับผมวินซี่โมบินไว้กับการรีวิวอวตารนะครับก็ตัวนี้เป็นตัวของ Monkey King นะครับที่ร่วมกับสปอนเซอร์อย่าง Mountain Dew นะครับสร้างตัวนี้ขึ้นมานะครับซึ่งดูเท่เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วมากนะครับ ในร่างของ Monkey Mountain Dew นั่นเองนะฮะนี่ก็ด้านหน้าของมันนะครับมีหูฟังใส่ headphone ด้วย
Have a blast of flavor that'll up your game.
นะครับ ดูเท่นะดูเพียวลมดีนะครับดูพริ้วดูพริ้วอ้าวนะฮะนี่ก็ด้านหลังนะฮะ
Do the do.
มีขวด Mountain Dew ด้วยนะครับแต่มันลงรายละเอียดได้ไม่เยอะมาก นะจริงๆเพราะว่าเราจะอยู่ในระดับสายตาประมาณนี้นี่นะฮะ นี่จะอยู่ประมาณนี้นะครับไอตัว นี้เอาออกไปก่อน
Get the dew while supplies last before I drink 'em all.
อ่ะ มาดู skill กันบ้างนะครับ ก่อนที่จะดู skill เนี่ยเดี๋ยวเราเพิ่มเวลก่อน มันก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรอกนะครับแต่ว่าพอมีแม่ปุ๊บนี่ขี่โซดาซ่ามาเลยนะครับตามแบบฉบับของ Mountain Dew เนี่ยแล้วก็อัพมันทุกอันเลยแล้วกัน นี่ครับ มาดูแต่ละ skill มันทำอะไรได้บ้างนะฮะ skill แรก
I'm on a roll. Have a blast of flavor that'll up your game.
เอานี่ไปตีบ้านเขา ทำไมล่ะ นี่การตีธรรมดา
You got it, man. This is delicious.
เดี๋ยวมันจะตายแล้วก่อน
Even better than bananas.
เพิ่มเวลมาก่อน ขี่เมฆมาสู้กัน นึกว่า หนัง
Flavor blast to the face.
ดราก้อนบอล
Carbonated concussion coming right up.
ปั๊บ นี่ดูใช่ฮะมันตีเท่นะ
I'm on a roll.
ปึ๊บท่าแรก
Go train!
จ้ว เนี่ย
Do the do.
จ้ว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 
I'm gonna go here.
นี่ท่าสอง เพิ่มเลยเหมือนกัน
Are you extreme enough for the dew?
เอ้ย
I'm on a roll.
ปึ้ ง
Come catch me.
ปึ้งเนี่ย
Do the do. Have a blast of flavor that'll up your game.
สโลงงงงง อ้าวป้อมยิงอีกให้เราลบป้อมทิ้งไปอย่าให้มันก่อกวนเวลาเรารีวิวอวตาร
This is delicious. Even better than bananas.
นะครับแล้วก็ท่าสาม ปึ้ง
Later, Slowpoke. Come catch me. Got it, man.
นะฮะก็ประมาณนี้นะ ครับ
I'm on a roll.
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอวตารที่ทำมา เรียกว่าคู่กับสปอนเซอร์และดูเท่มากนะฮะ นี่ด้านหน้าด้านหลังให้เห็นพร้อมกันเลย
Have a blast of flavor that'll up your game.
นะครับ เอาอย่าไปฟาดเขาสิ ฟาดทีเขาตกเมฆเลย นี่ครับทีนี้อ่ะมาดูตอนตายฮะ ปั๊บ ดื่มแล้ว โอ้โห ตอนตายมันก็ไม่ธรรมดานะครับ เนี่ยก็จบไปแล้วหนึ่งตัวครับเดี๋ยวไปดูครับว่าจะมีอะไรต่อนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย